เอาเลยครับ คลิปนี้บางจะมาสอนทำหนังฟอกฝาดคือทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ อันนี้บางขึ้น pattern เสร็จมาแล้วประกอบแล้ว เราจะเย็บแล้ว เราจะเย็บแล้ว เทคนิคก็คือตัด pattern รูปขึ้นมาก่อน พอเราตัด pattern ได้เสร็จ เราก็ตัดชิ้นหนังทั่วๆไป ตัด pattern 2ชิ้นขึ้นมา แล้วก็แบบโทรศัพท์ที่เราต้องการใช้อย่างนี้บางก็ตัดเป็นเท่ากับโทรศัพท์ก็คือใช้เป็นแผ่นโฟมกันนะโฟมเพื่อจะดันตรงนี้ไว้ นะ เมื่อเราใส่นี้ปั๊บ แล้วเราก็มาใช้ pattern 2ตัวเนี่ยที่เราตัดไว้แล้ว รีดน้ำพอเรารีดน้ำนี่เทคนิคเลยนะเทคนิคการทำฟอกฝาดเลยนะแล้วมันก็จะเห็นไหมมันจะเข้าโค้งตามรูปนะ นี่บอกเอาไปใช้กันได้เลยนะไปใช้เลยนะนี่คือเทคนิคโดยที่เราขึ้นกระเป๋าโดยเลยเราไม่ต้องไปขึ้นข้างไงใช่ไหมเราใช้เทคนิคเนี้ยเนี่ยแล้วคนที่เอา ไปใช้เป็นอาชีพไปทำเป็นประกอบอาชีพได้โดยการหนังฟอกฝาดแล้วลงสี นะ แล้วก็เย็บเก็บขอบเย็บเก็บขอบนะเก็บขอบแต่งสีแต่งขอบเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวขัดเงาขัดมัน อะไรพวกเนี้ยก็คือหนังฟอกฝาดก็ ง่ายๆเพราะหนังฟอกฝาดเนี่ย มันลงน้ำได้ บางเปรียบเทียบเนี่ยเห็นไหมบางลงน้ำเห็นไหม บางลงน้ำบางจะเข้ากับชิ้นงานไหนก็ได้สมมติแล้ว บางจะหุ้มตัวนี้เห็นไหม นี่บางลงน้ำไปแล้ว มันก็จะอ่อนตัวลงไปเห็นไหมมันจะอ่อนตัวลงไปเห็นไหม เนี่ยแล้วมันจะเข้า เป็นรูปของชิ้นงานนะ นี่บอกเป็นวิทยาทานนะ มันจะเข้าเป็นรูปของชิ้นงาน ก็ไม่ต่างอะไรกับ ตัวนี้ บางคนก็ไม่มาบอกกันหรอกนะแต่เหมือนบางบอกหมดลองเปรียบเทียบให้ดู ลองเปรียบเทียบให้ดู นี่เราชุบน้ำแล้วชุบน้ำเสร็จแล้ว แล้วเรามาลงบล็อกสมมติละสมมตินะ เห็นไหม มันจะลงบล็อกหมดเลย เนี่ยคงทุกคนคงเข้าใจกันนะเทคนิคตัวเนี้ย ก็คือเราก็วางแล้วเราก็ติดกาวไง เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันก็จะ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมของมัน เข้าเหลี่ยมเข้ามุมของมันเห็นไหม เนี่ย ให้ดูกันชัดๆนะเนี่ย เราตัด pattern สองชิ้นแล้วก็ชิ้นนี้เราก็วางแล้วก็แปะกาวใช่ไหมวางกาวแล้วก็เอาน้ำลง ใครได้ดูคลิปบางนี่ก็เครื่องหนังนี่ทำเป็นหมดอ่ะ เพราะบางบอกหมดบางไม่ห่วงวิชา นะ ติดตามบางไม่ผิดหวังอ่ะบอกแค่นั้นแหละ นะ เข้าใจกันไหม คือคลิปบางในภาพลักษณ์ไม่ค่อยมีหรอกเอาแต่เอาไปวิชาล้วนๆวิชาความรู้แบ่งบอกกันไป นะ เพราะว่า keyword สำคัญคือการให้วิชาไม่ใช่ให้ภาพลักษณ์ ไม่ต้องทำภาพลักษณ์ให้ดูดีแต่เราให้วิชาจริงๆนะนี่คือเทคนิคของหนังฟอกฝาด นะ จำกันได้ไหม แล้วเราก็จะทำ ไม่ว่าจะทำปลอกใส่โทรศัพท์ อะไรได้ทุกอย่าง ซองปงซองปืนได้หมด แล้วก็ปล่อยมันแห้ง แห้งเสร็จมันก็จะมีพวกน้ำยาพวกเนี้ยน้ำยาเก็บขอบน้ำยาเคลือบเงาน้ำยาเคลือบกันน้ำน้ำยาอีกต่างหากอีกที่หนึ่งนะ ก็คือ เอาเป็นแนวทางวิทยาทานกันเป็นแนวทางกันไป พอช่วงนี้เล่นหนังฟอกฝาดพอได้ทำหนังฟอกฝาดเยอะก็เลยเอาหนังฟอกฝาดมาสอนกันเพราะช่วงนี้ทั้งจะทำหน้ากากจะทำรองเท้าแล้วก็เป็นหนังฟอกฝาดเยอะ นะ มันจะออกมาเป็นแนวนี้ โดยเราขึ้นกระเป๋าเราไม่จำเป็น ต้อง ไปขึ้นขอบ นะ อย่างไม่ได้ไปลงน้ำเสร็จ ลงน้ำยาเนี่ยเรา <coughs> ลงสี และเทคนิคอยากจะให้สีนี่มันสม่ำเสมอกันนะ บางคนบอกว่าสีมันไม่สม่ำเสมออยากให้สีสม่ำเสมอก็คือต้อง เอาน้ำไล่กันเนี่ยไล่น้ำ ไล่